สาธารณะหนองดินจี้ ประเพณีบุญเดือนสาม
ค่ะช่องแม่เพียรวานอน Channel นะคะ
เจดีย์งามหลวงปู่ถัน
ต่อด้วยเพลงที่สองนะคะ
ลำน้ำสำคัญห้วยสร้างห้วยไหลชาวผู้ไทย ยึดมั่นในเศรษฐกิจพอเพียง
เชิญพี่ไปแวะเล่นอำเภอบ้านม่วงเบิ่งจากน้อย จะคอยอายนี้ สาวบ้านม่วงสวยผุดพองอีหลียามสาวแลนมาลี ล่องห้วยสางยามแลง ผิวก็ขาวเหมือนดังหยกกลอยเก้าผมมวยแฉลวแก้มแดง สวยแท้แม่สาวคำแพงมันดังอินแปลงจากสวงสวรรค์ มันดังอินแปลงจากสวงสวรรค์ น้ำห้วยไร่ไหลหลางดังน้ำใจบ้านม่วงนี้เป็นที่ใฝ่ฝัน หากแม้นใครได้พบแม่จำจันฝันละเมอเพลอพลัำหลงไหลยอดพระทู กิริยาวาจาอ่อนหวานงามการบ้านการเรือนชมตรู การแต่งกายชุดผู้ไทยน่าดู สวยเด่นงามรู้ชวนให้หลงไหลสวยเด่นงามรู้ชวนให้หลงไหล ไป อำเภอบ้านม่วงน้ำนองบ่อยากให้อายนั่นนอไปพ่อสาวผู้ไทยบ้านม่วงไกล บ่แพ้แต่ใจนางบ่ไกลห่างดอกเด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นอายอยากได้ละเอาน้องไปกล่อมสองจังแม่นเอียงด้วยงากลางน้อยขอนเอ่ยขอนเอ่ยกลางน้อยขอนเอ่ย ไปเล่นอำเภอบ้านม่วงน้ำนองบ่อยากให้อายนั่นนอไปพ่อสาวผู้ไทยบ้านม่วงไกล บ่แพ้ตึกบ่ไกลห่างไม่ใช่เอ่ยคันแม่นอายอยากได้ละเอาน้องไปกล่อมสองจังแม่นเอียงห้อยงากลางห้อยขอนเอ่ยขอนเอ่ยกลางห้อยขอนเอ่ย
จบลงไปอย่างสวยงามนะคะ
ค่ะสำหรับเพลงนะคะที่จบลงไปนะคะ เป็นเพลงไทยบ้านม่วง จัดทำทิพย์เครือคำ ขับร้องโดยนางสาวสุดารัตน์ม่วงโอชา หรือน้องครีมค่ะ บ้านโพชัยอำเภอบ้านม่วง ซึ่งเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมค่ะ สำหรับชุดการแต่งกายในวันนี้นะคะ เป็นชุดภูไทยดั้งเดิมของอำเภอบ้านม่วง ผ้าสิ้นเรียกว่าสิ้นทิว ลายน้ำไหลโบราณ ผ้าสบายลายนาคพันมหา ซึ่งผ้าสบายลายผ้าสิ้นนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของชาวอำเภอบ้านม่วง ซึ่งผู้ที่คิดลายสบายคือคุณสุภวัฒน์บุญนาดี หรือน้องกระติกค่ะ
สวยสวยมาแล้ว <laughs> หาเกิบหาเกิบ อย่างลูกขึ้นอย่างเครียดเสียงห้องสั่น
นะครับลำดับต่อไปนะครับจะได้รับชมการแสดงนะครับจากวงอุ้มลุ่มภูไทยนะครับ
<laughs> เสียง
ก็ฝากถึงนะครับวงอุ้มลุ่มภูไทยนะครับถ้าอยู่ส่วนใดนะครับ ก็มาขึ้นเวทีได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วขออนุญาตนะครับขอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะครับการจัดบุญนะครับ ประเพณีบุญบกฟ้าเดือนสามครั้งที่หกครับสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงร่วมกับนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับร่วมกับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บริเวณหน้าลานซุ้มพญานาคนะครับ หน้าประตูใหญ่ทางเข้าวัดสัทธารามครับ ครับกับเรียนนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตนะครับเข้าสู่
นี่กระเป๋าส่ง กลัวหายบ่
นะครับต้อนรับเข้าสู่บริเวณหน้าลานซุ้มพญานาคหน้าประตูใหญ่ทางเข้าวัดสัทธารามนะครับในการแถลงข่าวนะครับการจัดงานประเพณีบุญบักฟ้าเดือนสามครั้งที่หกนะครับ
พุ่นน่ะหลานน้อย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงนะครับก็ขออนุญาตต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตนะครับแนะนำตัวนะครับกระผมนายสุรชัยจมพลอยครับครูจากโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงครับ
ค่ะและดิฉันพัชราพรวงกระจ่างค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งสองท่านนะครับได้รับเกียรตินะครับมาเป็นพิธีกรนะครับในการ แถลงข่าวนะครับการจัดงานประเพณีบุญบักฟ้าเดือนสามครั้งที่หกนะครับสภาวัฒนธรรมอำเภอม่วงร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับก็ขออนุญาตนะครับในส่วนนะครับในการจัดเตรียมนะครับ
และวันนี้นะคะขอขอบคุณสื่อมวลชนนะคะจากทางช่อง ห้า และไทย พี บี เอส นะคะที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
ครับผมและที่สำคัญนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับร่วมกับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงครับส่งต่อนะครับด้านบนเวทีให้กับวงอุ้มลุ่มภูไทยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ พี่น้องเอ๋ยไผว่าบ้านม่วงเศร้าเศร้าเศร้าจะไหนวะศิลปวัฒนธรรมยังโจโกเสียงพิณเสียงแคนยังโจโกมันสิแรงแม่นบ่ไดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะเพิ่นว่า วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านของเฮานั้น ไผว่าบ้านเมืองเศร้าอยากจูงแขนเข้ามาเบิ่งซะแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงพิณเสียงแคนยังโจโกมันสิแรงแม่นบ่ไดพี่น้องเอ้ย เชื่อเอ๊ะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่า เป็นเสือซาดแหงก็จะเป็นซาบคุยกันเพิ่นว่า เกิดเป็นคนอีสานคนบ้านเฮา ให้ฮักแพงกันไว้ ให้เฮ็ดดีก็ให้ซอยหยูซอยสู้อย่าย่านได้ลืม ผู้ใดเฮ็ดผิดก็เฮาซอยเว้าไข่แก่ดอกซอยกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเฮ็ดดีเฮาก็สนับสนุนนะครับ เฮ็ดดีเฮ็ดถือ ซอยหนูซอยสู้เดียว ผู้เลยเฮ็ดบ่ถือเฮ็ดบ่แม่น เฮาก็ตักเตือนเดียวฮักกันแพงกัน เจอเออเออ เออเอาอดซาแฮนกินข้าต่างกิ่งเพิ่นว่า อดซาแฮนกินลิงต่างกระต่าย อดซาแฮน ฟังเสียงผู้ขี้หลาย สักพอผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเอ้ย เออ กลุ่มลุงผู้ไทยเฮากะ เออ กะเล่นได้เต็มที่นะครับ ม้วนบ่ม้วนที่เฮาไทยเฮากะ ย้องกันเอา
เห็นบ่ โอเค หันมาถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังดูนี่เมื่อยบ่
โอ้โห อ๋ออ้าว
เมื่อยบ่
ผู้ไทยเฮา
เมื่อยอยู่มันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนนะ
เออโอ้ เห็นพี่น้องมาแล้วก็ถือว่า ยิ่งใหญ่นะครับ
โอเคนะคะ